แคมป์
สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ข้าง <laughs> หลังผมก็คือ เมือง Pune City นะครับ ที่มองมุมจาก ที่ college นี่เองนะฮะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ แล้วก็ต้นไม้นะฮะ มีคนชักว่าวอยู่ข้างบนนะฮะ ไม่เชื่อดูนะครับ มีเด็กชักว่าวอยู่นะฮะ ไอ้เหี้ย
มีใครชักว่าวะ ไม่เป็นใครชักว่าวะ
มี มันมาจากไหนครับ
เออตามหาคนชักว่าวกันค่ะ
เราหาคนชักว่าวนะครับ
คนชักว่าวค่ะผู้ทีนะคะ มาจากไหนวะ
เราไม่เห็นนะครับว่าคนชักว่าวอยู่ตรงไหนนะครับ เจอกันพี่ หน้าหลังเราเป็น เมือง Pune City นะฮะ จะเห็นได้ว่า มีความที่เป็น slope เป็นเนินเขานะครับผมเห็นที่มาแล้วพี่ มันมาจากหลังคาบ้านข้างหลังเด็กน้อยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านเนินๆนะฮะทางนู้น ก็สวยงามมากฝั่งนี้นะครับ slope ไปเมืองจะเป็นจู้จู้จู้ ผมเห็นเชือกแล้วครับ
เชือกอยู่ไหน
ผมคิดว่า มาจากทาง เพื่อนผมเชือกนี่พี่ นะนั่นนั่นนั่นตืดเห็นยังพี่
ฉันไม่เห็นคนชักอ่ะ
คนชักแล้วครับ ผมเจอแล้วครับ ผมเจอแล้วครับมันอยู่ใต้หลังคานู่นครับ นะฮะ เห็นหรือยังครับน่า
นั่นเหรอ
หลังปีนนะครับนะฮะ โอ้มีบายบายด้วยนะฮะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
แต่มองไม่เห็นเลนผมไม่ถึงนะฮะ เด็กชักว่าวอยู่ข้างล่างนะฮะ แอบพ่อแม่ชักว่าวนะครับ
ชักว่าวพร้อมกันสองคนเลยอ่ะ
ชักว่าวพร้อมกันสองคนเลยนะครับ หรือ ภาษาอังกฤษเรียกว่าไทนะครับ
ใครใครใคร
อะไรนะฮะ
ใคร
kite นะครับคือการชักว่าวนั่นเองภาษาอังกฤษเรียกว่า kite นะครับด้านหลังเห็นไหมครับจะเห็นอยู่ Pune City เป็นเมืองแห่งชื่อเป็นชื่อว่า Education City นะครับเมืองแห่งการศึกษาโดยแท้จริง ครับอันนี้ก็ด้านหลังนี่ก็เป็นห้างครับ ห้างสำหรับเต้นวันนี้ครับวันนี้ที่โรงเรียนมีประกวดเต้นด้วยครับ ก็6 โมงครับอีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับตอนนี้กำลังจัดเวทีกันอยู่ครับบรรยากาศในงานวันนี้ก็เป็นงานของเกี่ยวกับวิศวะครับ ทั้งเมืองนี้มาเลยครับทุกโรงเรียนมาเข้าร่วมการแข่งขันครับ อันนี้คนกลับไปแล้วครับเพราะว่ามันเย็นแล้วครับยังไงก็ เดี๋ยวจะดูว่าที่นี่เขาประกวดเต้นยังไง